ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับมาพบกับผม จีจี มูฟวี่ และคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสปอยเรื่องจิตวิญญาณระดับเทพเจ้าตอนที่ แปดสิบเอ็ด นะครับผมหลังจากที่พระเอกนั้นได้มาเปิดกล่องสุ่มและได้รับของรางวัลในระดับขั้นราชันมามากมายเลยทีเดียวแต่ทว่าทางเจ้าของร้านนั้นก็กลับยังไม่เชื่อไปเลยนะครับและคิดว่าพระเอกนั้นก็น่าจะเป็นพวกต้มตุ๋นอย่างแน่นอนและเขาก็เลยได้ให้พระเอกมาลองทายดูว่าแต่ละกล่องสุ่มเนี่ยมันก็มีอะไรซ่อนอยู่ที่ข้างในไปกันบ้างซึ่งพระเอกนั้นก็สามารถทายมันถูกได้ทั้งหมดและบอกไปว่าต่อให้ท่านนั้นก็จะขึ้นราคามันไปสักเท่าไหร่เนี่ยแต่ถ้าว่าข้าก็ยังจะทายมันถูกทุกรอบแบบนี้ต่อไปอยู่ดีนั่นแหละและทันใดนั้นเองที่เพื่อนใหม่ของพระเอกอย่างเช่นซือมากงและตัวเขาเนี่ยนะครับก็ดีใจมากที่เขากับพระเอกนั้นจะได้มารับรางวัลที่เป็นรางวัลชิ้นใหญ่ระดับราชันมากมายมาครอบครองทำให้ตัวเขานั้นร่ำรวยขึ้นมาอีกด้วยภายในเวลาแค่ไม่นานเองแต่ทว่าทันใดนั้นที่ลุงเจ้าของร้านนั้นก็กลับจะเล่นขี้โกงและออกอุบายไปว่าให้พระเอกนั้นมาที่ชั้นสูงขึ้นจะได้หรือไม่และบอกว่ามันมีของที่มันราคาแพงกว่านี้ได้รอพระเอกอยู่นั่นเองแต่ทว่าในใจของเขานั้นก็กะเลยนะครับผมว่าจะมาเอากำไรจากพระเอกคืนไปให้ได้และจะมายึดของทุกอย่างจากพระเอกนั้นกลับคืนไปในค่ำคืนในวันนี้และถึงตัวของพระเอกเนี่ยจะมีพรสวรรค์และสมควรที่จะได้รับสิ่งของพวกนี้ไปแบบมากมายสักแค่ไหนแต่ทว่าร้านค้าของเขานั้นก็มีวิธีเล่นขี้โกงเอาไว้อยู่แล้วนั่นเองซึ่งพระเอกเขานั้นก็เลยเลี่ยมกลับไปโดยการบอกเจ้าของร้านว่าและตัวเขานั้นก็จะขอเล่นกล่องสุ่มที่ชั้นนี้ไปจนกว่าที่ตัวเขาจะพอใจก่อนและจากนั้นก็จะตามไปที่ชั้นบนที่หลังซึ่งเจ้าของร้านนั้นก็ยิ้มและก็ยินดีเป็นอย่างมากเป็นเพราะว่ายังไงเขาก็เชื่อว่าตัวเขานั้นก็จะได้รับของทั้งหมดของพระเอกคืนไปอยู่ดีและจากนั้นพวกพระเอกกับเราคนอื่นๆที่ต้องการจะมาร่วมสนุกกับเกมนี้ก็เลยได้เดินขึ้นมาบนหอคอยชั้นสูงสุดและเมื่อขึ้นมาถึงแล้วและพระเอกก็สามารถรับรู้ไปได้ในทันทีเลยอีกว่าที่ห้องแห่งนี้นั้นมันก็มีอะไรไม่ชอบมาพากลแต่แอบแฝงอยู่อย่างแน่นอนและต่อมานะครับเจ้าของร้านนั้นก็เลยได้มาแนะนำว่ากล่องพวกนี้นั้นมันก็เป็นกล่องที่พิเศษและมันก็ไม่เหมือนกับกล่องที่ชั้นข้างล่างเลยแม้แต่นิดเดียวเป็นเพราะว่าของรางวัลมันก็จะพิเศษกว่าหลายเท่าแต่ทว่าคนที่จะมาเปิดกล่องสุ่มนั้นก็จะต้องยอมจ่ายเงินที่มันก็มากกว่าด้านล่างไปถึงสิบเท่าเลยทีเดียวซึ่งเพื่อนของพระเอกนั้นก็จึงได้มาโวยวายไปเลยนะครับผมว่าทำไม มันก็ถึงได้มีราคาแพงไปมากมายขนาดนั้นล่ะเนี่ยและนี่มันก็ชักจะบ้าไปกันใหญ่แล้วและเราก็ควรที่จะเพียงพอกันได้แล้วล่ะนะชิ้นนั้นเป็นเพราะว่าพวกเราสองคนนั่นก็ได้ของกันมามากพอแต่ถ้าว่าพระเอกนั้นก็กลับบอกไปว่าเขานั้นก็จะขอเล่นเกมนี้ไปต่อซึ่งจากนั้นเมื่อพระเอกนั้นก็เปิดกล่องทั้งสามกล่องออกมาไปและตัวเขานั้นก็ต้องพบว่าของข้างในมันก็กลับมีเพียงแค่ขยะซึ่งมันก็เท่ากับว่าตัวของพระเอกนั้นก็เสียเงินฟรีและเจ้าของร้านนั้นก็หัวเราะชอบใจและสะใจเป็นอย่างมากในความโง่เขลาของพระเอกแต่ทว่าทันใดนั่นเองที่พระเอกของเรานั้นก็กลับได้บอกไปว่าสิ่งของเหล่านี้มันก็หาใช่ขยะไม่มันก็เป็นของมีค่าไม่ใช่หรือและทุกคนนะครับก็ตกใจและก็มองดูมันอีกครั้งว่ามันก็จะเป็นขยะไปได้ยังไงกันและทันใดนั้นมันก็พลันมีแสงสีทองแต่พุ่งออกมาจากกล่องสุ่มซึ่งคนที่สร้างกล่องนี้ขึ้นมาด้วยตัวเองเนี่ยนะครับก็ยังถึงขั้นต้องตกใจและเขานั้นก็บอกเลยว่าและนี่มันก็จะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะของที่อยู่ในกล่องนั้นมันก็ไม่ใช่ขยะแบบนั้นนะหลอกล้อเนี่ยที่แท้มันก็มีเศษซากจากดวงวิญญาณที่หลงเหลือแต่ซ่อนอยู่ข้างในขยะนั้นด้วยซึ่งเจ้าของร้านนะครับก็ถึงกับต้องยืนอึ้งเป็นเพราะว่าของสิ่งนี้นั้นมันก็ราคาแพงเป็นอย่างมากและต่อมาพระเอกก็เลยถามกับเพื่อนใหม่ของเขาไปว่าเจ้าของสิ่งนี้น่ะมันก็คงจะสามารถขายได้แบบราคาแพงมากสุดๆแบบนั้นเลยใช่หรือเปล่าล่ะซึ่งซือหมากงก็ตอบกลับไปว่าของสิ่งนี้มันก็แพงมากซะจนข้าเองก็ไม่สามารถประเมินค่าของมันได้เลยทีเดียวราคาของมันนั้นก็คงที่จะสูงเกินและทะลุเพดานที่เราได้คาดการณ์กันเอาไว้แล้วและงานนี้มีหวังพวกเรานั้นก็คงจะได้รวยกันเละเทะเป็นมหาเศรษฐีได้แน่ซึ่งทุกคนนะครับก็พยายามที่ก็จะมาขอซื้อของสิ่งนี้ไปจากพระเอกในทันทีโดยหวังว่าจะให้ราคาที่มันก็สูงกว่าที่พระเอกนั้นยอมจ่ายไปถึงห้าเท่าแต่พระเอกก็ต้องบอกไปว่าข้าขอโทษที่แต่ข้าไม่ได้มีความคิดจะขายของสิ่งนี้ทิ้งไปหรอกนะแต่ถ้าว่าชายคนด้านหลังนั้นก็บอกไปเลยนะครับผมว่าจะเสนอเงินให้กับพระเอกถึงสิบเท่าแต่พระเอกนั้นก็ยังคงตอบปฏิเสธไปอยู่ดีเป็นเพราะว่าเขาก็มีแผนการจะใช้มันในวิธีอื่นอยู่แล้วและจากนั้นมันก็มีชายผู้หนึ่งที่ก็เป็นหลอดของเมืองนี้ซึ่งเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากประจำหอการค้านี้เลยก็ว่าได้ซึ่งตัวเขานั้นก็มีนามเลยนะครับว่าช้างเตาเหมิงและเขาก็เข้ามาที่นี่เพื่อมาบอกไปเลยว่าข้าเองนั้นก็ไม่อยากที่จะเชื่อสายตาของตัวเองไปเลยล่ะนะถ้าหากว่าข้านั้นไม่ได้บังเอิญมาเห็นไปว่ามันมีพลังคำสาปหมิงกวงแต่ซ่อนอยู่ณที่นี่จริงและมันก็เป็นเรื่องจริงไม่ใช่ตำนานเล่าขานและถึงแม้ว่า มันจะเป็นเพียงแค่เศษซากแต่พลังของมันนั้นก็ยังน่าทึ่งแต่มากมายถึงขนาดนี้และช้างเต่าเมืองนั้นก็พยายามที่จะมายื่นข้อเสนอให้กับพระเอกไปเลยนะครับว่าถ้าหากพระเอกนั้นยอมมอบมันมาและเขานั้นก็จะยอมไปเจรจาเพื่อเอาสัญลักษณ์สีดำบนหน้าผากของพระเอกออกไปให้อย่างง่ายดายเลยก็ได้ซึ่งเจ้าของร้านเขาก็ยิ้มเจ้าเล่ห์ออกมาและคิดในใจว่าช้างเตาหมิงนั้นก็เป็นคนที่ฉลาดเป็นอย่างมากที่ยอมเสนอให้พระเอกฟังไปแบบนี้และยังไงซะพระเอกของเรานั้นก็คงที่จะต้องยอมตอบตกลงไปแน่นอนเลยเป็นเพราะว่าความปลอดภัยของพระเอกยังไงซะมันก็จะต้องเป็นสิ่งที่สำคัญและก็มากกว่าของวิเศษเหล่านี้เป็นไหนๆอยู่แล้วแต่ทว่าพระเอกนั้นก็กลับบอกเลยนะครับว่าหนึ่งในเซียนของเมืองนั้นก็ได้ทำการเล่นขี้โกงโดยการใช้ผนึกเพื่อสร้างสัญลักษณ์สีดำนี้ขึ้นมาให้กับตัวข้าและตอนนี้ท่านก็จะมาใช้มันเพื่อทวงของของข้าขึ้นไปอีกและแบบนี้มันก็เรียกว่าไม่ยุติธรรมเอาซะเลยและนี่ท่านคิดว่าข้าน่ะก็เป็นคนหัวอ่อนหลอกง่ายนักหรือยังไงกันล่ะซึ่งผู้อาวุโสที่ได้ฟังนั้นก็โกรธจัดที่พระเอกนั้นมาหาว่าตัวเขาหลอกลวงและเขาก็บอกไปว่าพระเอกนี่ก็ต้องการจะให้เขานั้นใช้อำนาจทั้งหมดในการเข้ามาเอาของสิ่งนี้ไปจากพระเอกหรือยังไงกันล่ะและทันใดนั้นเองที่พลังของผู้อาวุโส นั้นก็ถูกทำลายทิ้งไปอย่างง่ายดายเอามากๆและมันก็เป็นเพราะว่าอาจารย์ของพระเอกนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นมาณที่นี่ไปแล้วและตัวเขาก็เพิ่งที่จะเดินทางกลับมาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไปนั่นเองและมันก็แน่นอนว่าพลังของเขาเนี่ยนะครับก็แข็งแกร่งและมันก็น่ายำเกรงสำหรับทุกคนที่นี่และทุกคนก็รู้จักกับปรมาจารย์ชุดแดงแบบเป็นอย่างดีด้วยและตัวเขานั้นก็จึงประกาศไปว่าใครก็ตามที่มาแตะต้องพระเอกไปนะครับก็เท่ากับว่าเป็นศัตรูของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยซึ่งพวกตัวโกงนั้นก็ถึงกับหวาดกลัวและก็งงมากว่าทำไมผู้วิเศษเช่นนี้นั้นก็ถึงต้องมาตามติดพระเอกคอยมาดูแลพระเอกไปด้วยกันล่ะซึ่งเหตุผลที่แท้จริงมันเนี่ยนะครับก็คือพระเอกนั้นก็เป็นผู้สืบทอดของดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั่นเองและจากนั้นอาจารย์ตัวโกงนั้นบอกเลยว่าจะยอมปล่อยให้พระเอกไปก็ได้และอาจารย์ชุดแดงนั้นก็บอกให้พระเอกนั้นคลายกังวลได้เรื่องสัญลักษณ์สีดำที่มันก็อยู่ที่หน้าผากของพระเอกเนี่ยนะครับและมันก็จะไม่มีใครสามารถมาทำอะไรพระเอกไปได้อย่างแน่นอนและต่อมาเพื่อนของพระเอกนั้นบอกไปว่าพระเอกนั้นก็มีคนที่แข็งแกร่งแต่มาคอยคุ้มกันกายตัวเขาไปอยู่ด้วยและพระเอกก็จะต้องมาปกป้องตัวเขาไปบ้างด้วยล่ะเป็นเพราะว่าในตอนนี้พวกเราทั้งสองคนนั้นก็เป็นเพื่อนกันแล้วด้วยและพระเอกเขา นั้นเลยบอกว่าถ้างั้นเขานะครับก็จะยอมมอบยันที่มีราคาแพงเช่นนี้ให้กับซื่อมากงไปเลยขอเพียงแค่ให้ซื่อมากงนั้นมายอมสอนวิชาอำพรางตัวไปให้กับพระเอกที่เท่านั้นมันก็เพียงพอแล้วซึ่งเพื่อนพระเอกนะครับก็อึ้งและเขาก็ดีใจเป็นอย่างมากและมันก็ถือเป็นการแลกเปลี่ยนที่มันก็คุ้มค่ามากที่สุดในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้แต่เพื่อนพระเอกก็ถามย้ำไปว่าเมื่อตะกี้นี้และปรมาจารย์ชุดแดงก็เพิ่งจะบอกพระเอกไปไม่ใช่หรือยังไงกันล่ะว่าตัวเขาก็จะมาช่วยนำสัญลักษณ์สีดำออกไปให้กับพระเอกแล้วทำไมพระเอกถึงอยากได้วิชาอำพรางกายของเขาไปอีกกันล่ะพระเอกก็บอกไปว่ามันก็ไม่เป็นไรหรอกและที่ข้าก็ยอมมอบมันให้เจ้าเป็นเพราะว่าพวกเรานั่นก็เป็นเพื่อนกันแล้วมันก็เท่านั้นเองซึ่งเพื่อนของพระเอกนั่นก็เลยทำการวิ่งมากอดแล้วก็เขย่าพระเอกไปอย่างรุนแรงด้วยความที่ก็ดีใจและเขาก็บอกไปว่าจากนี้พวกเราก็เป็นพี่น้องกันแล้วและตัวเขาก็รีบมอบตำราวิชาอำพรางกายมาให้กับพระเอกอย่างง่ายดายมากเพราะมันก็ราคาถูกไม่ได้แพงอะไรนักและเขาก็บอกไปว่าจะขอไปใช้เงินอย่างสุขสำราญซะก่อนซึ่งอย่างแรกที่ตัวเขานั่นจะทำหลังจากได้เงินมานั่นก็คือการไปจองโรงแรมที่มันก็หรูหราเพื่อไปพักผ่อนหย่อนใจแบบสักคืนนึงก็แล้วกันซึ่งมันก็เล่นทำเอาตัวของพระเอกนั้นก็ถึงกับอึ้งและคิดในใจว่านี่ข้าได้มอบมันให้ถูกคนหรือเปล่ากันล่ะเนี่ยและสำหรับเรื่องราวในวิดีโอคลิปนี้ก็ได้ดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุดนะตรงนี้นะครับผมก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้จนจบคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม